ต่อที่ข้อห้าในการจัดแถวถ่ายรูปหน้ากระดานของคณะกรรมการนักเรียน ซึ่งประกอบด้วยนักเรียนชายห้าคนและนักเรียนหญิงห้าคน โดยในจำนวนนี้มีสี่คนมาจากห้องเดียวกัน กำหนดให้ A คือความน่าจะเป็นที่ทั้งสี่คนมาจากห้องเดียวกัน ไม่มีคนใดคนหนึ่งที่ยืนติดกัน และ B คือความน่าจะเป็นที่ทั้งสี่คนที่มาจากห้องเดียวกันไม่ยืนติดกันทั้งหมด สิ่งที่เราต้องการให้เราหาคือค่าของ B ลบ A เท่ากับข้อใดอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความน่าจะเป็นเนาะมาดูอีกทีก็คือเขาจะเอาคนน่ะมาเรียงแถวหน้ากระดาน มีชายทั้งหมดห้าคน แล้วก็มีผู้หญิงห้าคน แล้วก็มีสี่คนที่มาจากห้องเดียวกัน A เป็นความน่าจะเป็นที่แบบสี่คนที่มาจากห้องเดียวกันน่ะไม่ยืนติดกันเลย ส่วน B อ่ะเป็นความน่าจะเป็นที่สี่คนที่มาจากห้องเดียวกัน ไม่ยืนติดกันทั้งหมดแปลว่าอะไร ก็คือไม่ยืนติดกันทีเดียวสี่คนอะไรแบบเนี้ย เข้าใจไหม ก็คือเขาจะไม่ยืนติดกันสี่คน ความแตกต่างของ A กับ B ก็คือ A เนี่ยไม่ยืนติดกันเลยสักคนจากสี่คน ส่วน B อ่ะยืนติดกันได้นะ แต่ว่าจะไม่ติดกันทีเดียวสี่คนแค่นั้นอ่ะมาดูเลยดีกว่า มาเริ่มทำกัน ขั้นตอนแรกในการหาความน่าจะเป็นเราจะทำอะไร เราจะหาเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ใช่ไหม คือที่เรียกว่า sample space ถูกต้องปะเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้หายังไงอันนี้ จัดแถวหน้ากระดาน เป็นแถวในเส้นตรงถูกต้องไหม มีชายสิบคน เอ้ย โทษ โทษ มีชายห้าคน มีหญิงห้าคน รวมแล้วมีทั้งหมดกี่คน มีสิบคน ถูกต้องไหม เราก็หาได้แล้วว่า มันเกิดจากการสลับ นักเรียนสิบคน ก็ได้เท่ากับวิธีจัดเรียงก็สิบแฟกถูกต้องไหม นี่คือ เอ็น เอส เราหาได้แล้วว่าคือสิบแฟกต่อไป เราก็ต้องมาหาเหตุการณ์ เหตุการณ์แรก อันนี้เราจะหาค่า A ก่อนเนาะ อ่า พี่หาเหตุการณ์ที่หนึ่ง อี หนึ่ง เหตุการณ์ที่หนึ่งเนี่ย คือเหตุการณ์ที่แบบ อันแรก ก็คือความน่าจะเป็นที่ทั้งสี่คนที่มาจากห้องเดียวกันไม่มีคนใดเลยที่ยืนติดกัน สี่คน จากห้องเดียวกัน ไม่ยืน ติด กันเลย อันนี้คือเหตุการณ์ที่หนึ่งที่ต้องการหาก็คือสี่คนที่มาจากห้องเดียวกันไม่ติดกันเลย อ่ะ การที่เราจะจัดให้สี่คนที่มาจากห้องเดียวกันน่ะไม่ยืนติดกันเลยแปลว่าอะไร มีคนทั้งหมดกี่คน มีสิบคนถูกต้องปะ อืม อ่ะ พี่จะกำหนดให้ สีแดงนะ คือคนที่มาจากห้องเดียวกัน นะดูกัน วิธีที่เราจะจัดให้ คนที่มาจากห้องเดียวกันไม่ติดกันเลยได้ เราก็ต้องจัดให้พวกเนี้ย เว้นระหว่างกันไปใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้คือคนที่ไม่รู้มาจากไหนบ้าง ถูกต้องปะ ยังไม่ใช่คนที่มาจากห้องเดียวกัน อ่า เราจะจัดให้คนที่มาจากไหนก็ไม่รู้อะ มายืนก่อน มีหกคนใช่ปะ แล้วต่อไป สิ่งที่เราต้องการคือ สี่คนจากห้องเดียวกันไม่ยืนติดกันเลย น้องๆจะเห็นได้ว่าเมื่อเราจัดแบบนี้แล้วอะ มันจะมีช่องว่าง มีทั้งหมดกี่ช่อง มีทั้งหมดเนี่ย หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่อง ห้าช่อง หกช่อง เจ็ดช่อง โดยเราจะให้คนจากห้องเดียวกันน่ะ อันนี้พี่แค่ยกตัวอย่างเนาะ คนจากห้องเดียวกันมันจะยืนแบบนี้ได้ใช่ปะ เห็นปะ จะยืนยังไงก็ได้ ยังไงเขาก็ไม่มีทางยืนติดกันแน่นอน ใช่ไหม อ่า เพราะฉะนั้นเราจะหา เหตุการณ์ที่หนึ่งได้แล้ว ก็คือขั้นตอนแรกนะ จับนักเรียนหกคนมายืนก่อน มันก็จะเรียงสับเปลี่ยนได้ทั้งหมดหกแฟก ส่วนขั้นตอนที่สอง เราก็ จับนักเรียน สี่คน จาก ห้องเดียวกันมายืน คนแรกที่จะมายืนเลือกได้กี่ช่อง มันมีทั้งหมดเจ็ดช่องใช่ไหม ก็ต้องเลือกได้แค่ เจ็ดช่อง คนที่สอง ถูกเลือกแล้วช่องนึง เหลือให้เลือกหกช่อง คนที่สาม เหลือให้เลือกกี่ช่อง ก็ลบไปอีกหนึ่ง ก็เป็นห้าช่อง คนที่สี่ก็เหลือแค่สี่ช่องให้เลือก สุดท้ายเราก็หาได้แล้วว่า N E หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ จับไอ้พวกนี้มาทำอะไรกันเลย มาคูณกันเลยถูกต้องไหม เพราะมันเกิดเป็นลำดับขั้นตอนกัน เราเลยต้องเอามาคูณกัน เราหาค่า A ได้หรือยัง เราหาค่า A ได้แล้ว เพราะค่า A คือ N E หนึ่ง ส่วนด้วย N S ก็เท่ากับเท่าไหร่ N E หนึ่ง เราหาแล้วคือหกแฟก เจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่ ส่วน N S คือสิบแฟกใช่ไหม อืม สุดท้ายได้ผลออกมา คือเท่าไหร่ ก็ได้กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หารเจ็ดร้อยยี่สิบ อ่ะ เราหาค่า A ได้แล้ว เท่านี้ ต่อไปเราก็ต้องมาหาเหตุการณ์ที่สอง เหตุการณ์ที่สองคืออะไร เหตุการณ์ที่สองเขาต้องการหา ที่นักเรียนจากห้องเดียวกันน่ะ มันมายืนติดกันได้ถูกต้องไหม แต่ว่าจะไม่มีทางที่จะมายืนติดกันแบบ สี่คนติดเลยแบบเนี้ยทำไม่ได้ อ่า เรารู้แล้วว่า N S คือเหตุการณ์ที่เกิดได้คือทั้งหมดเนี่ย มีทั้งหมดสิบแฟก คือเอาคนสิบคนมาเรียงกัน แล้ว N E ที่จะให้กลายเป็น E สอง นะ ซึ่ง E สอง คือ E สอง คืออะไร E สอง คือเหตุการณ์ที่ ทั้งสี่คนที่มาจากห้องเดียวกัน ไม่ยืนติดกันทั้งหมด อีสองคือนักเรียนสี่คนจาก ห้องเดียวกัน ไม่ยืนติดกันหมด อ่ะนี่คือสิ่งที่เรา ต้องการ อ่ะสิ่งที่เราจะทำเราจะทำยังไง อ่ะดูนะ วิธีนี้น้องๆคิดว่าอะไรง่ายกว่ากันระหว่าง การหา ว่ามันมีกี่วิธีบ้างที่แบบไม่ยืนติดกันทั้งหมด กับอีกวิธีหนึ่งคือ การหาแบบ หาเฉพาะคนที่ยืนติดกันหมดอะว่าได้กี่แบบ ว่าแบบยืนติดกันหมดได้กี่แบบแล้วเราค่อยเอามาลบออกจากความน่าจะเป็น ว่าแบบที่ยืนไม่ติดกันทั้งหมดอะมีกี่แบบ น้องๆอาจจะงงว่าคืออะไรมาเริ่มทำกัน อืมพี่จะใช้วิธี หา ที่นักเรียนสี่คนจากห้องเดียวกันน่ะยืนติดกันหมดก่อนเนาะแล้วก็เอามาลบออก อ่ะมาเริ่มทำกัน วิธีที่เราจะแบบให้สี่คนเนี่ยมันยืนติดกันทั้งหมด ง่ายๆเลย อ่ะมันมีทั้งหมดสิบคนถูกต้องปะ เดี๋ยวพี่จะวาดรูปให้น้องๆเห็นภาพชัดขึ้นแล้วกัน พี่จะทำคือ อันนี้สีแดงคือสี่คนที่มาจากห้องเดียวกัน วิธีทำเราต้องการให้เขาติดกันหมดก่อนเราจะหาแบบนี้ใช่ไหมเราก็จับเขารวมเป็นหนึ่งกลุ่มเลย แล้วเราก็คิด สิ่งที่รวมแล้วอะให้กลายแค่หนึ่งอัน อ่ะขั้นตอนแรกเราก็เหมือนมันก็เปรียบเสมือนแบบ จับแค่นักเรียนกี่คนมาเรียงกันนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เพราะอันนี้เรารวมสี่คนเป็นหนึ่งคนละ แค่คิดว่าแบบรวมเป็นกลุ่มหนึ่งถูกต้องปะมันก็เหลือแค่ เรียง นักเรียน เจ็ดคน ประมาณเนาะประมาณแบบ มองให้อันนี้ หนึ่งคน ไอ้กลุ่มยักษ์เนี่ยมองให้มันคือหนึ่งคนเออมันจะได้ง่ายขึ้น มันก็จะสลับได้ เจ็ดแฟกถูกต้องไหม วิธีสอง ไอ้คนในเนี้ยมันก็ต้องสลับกันเองได้ ได้กี่วิธีมีสี่คนก็สลับที่ได้สี่แฟก อ่าเราจะหาได้แล้วว่าเหตุการณ์ที่ เหตุการณ์ที่สี่คนยืนติดกันหมดเลยเนี่ยมันจะคือเจ็ดแฟกคูณสี่แฟกแต่สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่อันนั้น ถูกต้องไหม สิ่งที่เราต้องการคือ ทั้งสี่คนไม่ยืนติดกันหมดเพราะฉะนั้นเราจะหา โดยวิธีลบออก เนี่ยเพราะฉะนั้น เอ็น อี สอง อ่ะ จะเท่ากับ วิธีที่เกิดได้ทั้งหมด มาลบกับ เจ็ดแฟกคูณสี่แฟกนี่คือเหตุการณ์ อี สอง คือนักเรียนสี่คนจากห้องเดียวกันไม่ยืนติดกันหมด แต่ยืนติดกันได้โอเคปะ มันก็ได้กลายเป็นแบบนี้ ก็เลยทำให้เราหาค่า b ได้ b คืออะไร b คือเหตุการณ์ อี สอง หารด้วยเหตุการณ์ทั้งหมด อ่ะก็เท่ากับ หนึ่งลบ สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง อันนี้คิดในใจน้องก็เจ็ดแฟก หารกับสิบคูณเก้าคูณแปดคูณเจ็ดแฟกไปเจ็ดแฟกก็หายไปก็เหลือแค่สิบคูณเก้าคูณแปด ก็ได้กลายเป็น หนึ่งลบยี่สิบสี่ ส่วนเจ็ดร้อยยี่สิบ นี่คือค่า b ที่เราหาออกมาได้ สิ่งที่โจทย์ต้องการโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการหาค่า b ลบ a อ่ะเราก็ทำ อ่ะเขียน b ก่อน b เท่ากับหนึ่งลบยี่สิบสี่ หาร เจ็ดร้อยยี่สิบ แล้ว a เท่ากับเท่าไหร่ที่เราหาไป a เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบหาร เจ็ดร้อยยี่สิบ สิ่งที่โจทย์ต้องการคือ b ลบ a อ่ะ ลบ a อ่ะคิดเลขออกมาได้เท่าไหร่ เจ็ดร้อยยี่สิบลบหนึ่งร้อยยี่สิบก็เหลือหกร้อย หกร้อยลบยี่สิบสี่ เออ อ่าน้องๆคิดเลขง่ายๆ เจ็ดร้อยยี่สิบ ลบ ร้อยยี่สิบ ลบ ยี่สิบสี่ เป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบหก หารด้วย เจ็ดร้อยยี่สิบ ต่อไปก็ต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำออกมา ได้เป็น สี่ส่วนห้า เป็นคำตอบ ตอบช้อยข้อที่เท่าไหร่ ตอบ สี่ส่วนห้า อ่า ข้อนี้มาทวนกันอีกที มันคือการ เรียงนักเรียนทั้งหมด สิบ คน แต่มีเหตุการณ์ขึ้นมาคือเหตุการณ์แรก ทั้งสี่คนไม่ยืนติดกันเลย ไม่มีใครติดกันก็ต้องให้เขาอยู่ระหว่างคนอื่นถูกต้องไหม เราก็หามาเป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งของเรา เราก็ได้ค่าออกมาเป็นค่า A ต่อไปเหตุการณ์ที่สองก็คือ ทั้งสี่คนที่มาจากห้องเดียวกันเนี่ย ไม่ยืนติดกันหมด แปลว่ายืนติดกันได้บ้าง แต่ว่า ได้หมดอะทำไม่ได้ ยืนติดกันหมด เราจะคิดจากเหตุการณ์ที่ยืนติดกันหมด แล้วก็นำเหตุการณ์ที่ยืนติดกันหมดอะไปหักออกจากเหตุการณ์ที่เกิดได้ทั้งหมด จะทำให้เราหาเหตุการณ์ที่ ยืนติดกันไม่หมดได้ ถูกต้องปะ อ่ะ เราก็หาเหตุการณ์ที่ยืนติดกันหมดออกมาก่อน นี่ไงคือขั้นตอนที่เราหาเหตุการณ์ที่ยืนติดกันไม่หมด โดยการเอามาไอ้ที่เราหาแล้วมาหักออกจากเหตุการณ์ที่เกิดได้ทั้งหมด เราก็ได้ค่า b ออกมา โจทย์ต้องการค่า b ลบ a เราก็แค่ลบลบกันไป สุดท้ายเราก็ได้คำตอบออกมา คือ สี่ส่วนห้า ข้อนี้ก็จบไปเนาะ ก็ไม่ค่อยมีอะไร แค่ยุ่งยากนิดนึงในการคิด วิธีเรียงสับเปลี่ยน แค่นี้ก็มีแค่นี้